อันนี้เป็นโจทย์ตัวอย่างของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก ครับ ก็คือว่ามี work function ของทังสเตนเนี่ยคือ 4.5 อิเล็กตรอนโวลต์ ให้คำนวณหาอัตราเร็วที่เร็วที่สุดของอิเล็กตรอน ที่ออกมาจากทาง พื้นผิวทังสเตนเมื่อแสงซึ่งมีพลังงานโฟตอน 5.8 อิเล็กตรอนโวลต์นั้นฉายเข้าไปที่ surface อันนี้ไม่ยากมากเท่าไหร่ แต่ก็ต้องฝึกทำนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วก็ถ้าฝึกทำบ่อยก็น่าจะพอทำได้ ก็เราก็ต้องจำให้ได้ก่อนว่า work ที่เขาให้มาคืออะไรก็คือ work function คือ 4.5 อิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้เป็นหน่วยของ พลังงานอิเล็กตรอนโวลต์สามารถแปลงเป็นจูลได้ แล้วก็ เราไม่รู้ว่า VE นั้นคือเท่าไหร่ ก็คือ V ก็คือ speed ก็คือ speed ของอัตราเร็วของอิเล็กตรอนนั้นคือเท่าไหร่เราไม่รู้ แล้วเรารู้อีกว่าพลังงานของโฟตอนเนี่ยคือ 5.8 อิเล็กตรอนโวลต์ นั้นเราก็ใช้สมการที่มันเกี่ยวข้องกับ photoelectric effect ซึ่งก็คืออันนี้เราต้องจำให้ได้เลยว่า E เท่ากับ K max บวก work function โอเค โดยที่ E เนี่ยเรายังเรียกว่า E มันเท่ากับ HF โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือ work function ฉะนั้นถ้าเราแทนค่าไปมันก็จะกลายเป็น 5.8 อิเล็กตรอนโวลต์เท่ากับ K max บวก 4.5 อิเล็กตรอนโวลต์ โอเค นั้น K max เนี่ยก็จะเท่ากับ 1.3 อิเล็กตรอนโวลต์ แต่ทีนี้ K max มันสัมพันธ์ยังไงกับอัตราเร็ว v ก็ K max ก็คือ kinetic energy นั้น kinetic energy เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อน K max เนี่ยมันยังเท่ากับ EV stop อีก E คือ elementary charge สมมติว่า K max เท่ากับ 5 อิเล็กตรอนโวลต์ นั้น V stop ก็คือ 5 โวลต์ เพราะว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันจะเท่ากัน โอเค เช่น อย่างโจทย์อันนี้ก็คือ V stop มันเท่ากับ E V stop มันเท่ากับ 1.3 E อิเล็กตรอนโวลต์ ฉะนั้น V stop มันจะเท่ากับ 1.3 V ก็ E เนี่ยเหมือนเอาไปแทนตรงเปลี่ยนจาก V เป็นอิเล็กตรอนโวลต์ได้เลย โอเค ซึ่งแล้วสมการพลังงานจลน์เนี่ยก็คือเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2ฉะนั้น เราก็สามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้ v กำลัง2เท่ากับ 2k max ส่วน m นั้นหา v เฉยๆก็เป็นใส่ square root โอเค แต่ทีนี้ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีปัญหาอยู่เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์แต่ข้างล่างเนี่ย มันเป็นหน่วยเมตร แล้วทีนี้มันจะไม่ดูไม่สอดคล้องกับหน่วยที่เราต้องการจะหาคือหา v ก็คือเป็น ความเร็ว ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเราต้องเอา mc คูณข้างล่าง แล้วก็ถ้าจะ คูณข้างล่างเราก็ต้องคูณข้างบนด้วยแต่ข้างล่างติด square root อยู่ฉะนั้นข้างล่างก็ต้องเป็น c กำลังสอง โอเคข้างบนก็คือ c ก็อยู่ข้างนอกวงเล็บ โดยที่ c ก็คือความเร็วของแสงคือ3คูณ10กำลัง8ทีนี้ข้างบนเนี่ยก็คือ 2e คูณ 1.3 v ถูกแล้วแต่ข้างล่างเนี่ย mc square เนี่ย อันเนี้ย หน่วยมันเป็นจูล มันได้ mc square เนี่ยเราต้องจำว่ามันได้เป็น 8.19 คูณ 10กำลังลบ14แต่ทีนี้ข้างบนเนี่ยมันเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นั้นเราต้องแปลงจูลให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์ด้วยก็คูณด้วย ข้างหลัง มันก็จะข้างล่างก็จะกลายเป็นอิเล็กตรอนโวลต์เพราะว่าจูลมันจะตัดจูล สุดท้ายแล้ว อิเล็กตรอนโวลต์มันก็จะตัดกับอิเล็กตรอนโวลต์ด้วย นั้น มันก็จะได้เป็น unit อัตราเร็วก็คือเมตรต่อวินาทีซึ่งเราก็จะตอบเป็น 6.7 คูณ 10กำลัง 5 เมตรต่อวินาที ข้อนี้ยากตรงที่พอทำถึงตรงนี้ปุ๊บ เราต้องเอา c คูณข้างบนแล้วก็ข้างล่างเพื่อให้เป็นอันนี้แล้วเราต้องรู้ค่า mc square มันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราต้องรู้ว่า mc square ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันคือ 8.19 คูณ 10 ยกกำลังลบ14 จูล แล้วเราต้องแปลงจูลเป็น อิเล็กตรอนโวลต์แล้วอิเล็กตรอนโวลต์ก็จะตัดกับอิเล็กตรอนโวลต์งั้นมันก็จะเหลือแต่ unit ที่เป็นเมตรต่อวินาที ก็จะตอบประมาณนี้ ซึ่ง โอเคที่เหลือก็ต้องลองไปไล่ๆฝึกทำดูครับก็จะประมาณนี้ครับ